สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นเจ้าที่กู้ชีพในเกม GTA V นะครับ ลงมอดตัวนี้มาใหม่นะครับ ลองเล่นดู ก็มีเหตุนะครับ เป็น เหตุคนหมดสตินะครับ ไปจัดรถพยาบาลวายพาตรวจสอบนะครับ แมปมันไม่ขึ้นนะครับ มันเป็นที่ตัวโปรแกรมบันทึกจอนะครับ ของตัวเกมมันเอง เคสนี้โปรแกรมให้มาเป็นเคสสีแดงนะครับ เพราะหมดสตินะครับ ถึงที่เทนะครับ ช่างรายนอนหมดสติอยู่นะครับ ก็มีคนช่วย CPR อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไป ช่วยเหลือต่อนะครับ นะครับ ถอยครับ ประเมินสถานการณ์นะครับ จัดท่านะครับ ก็ตาดูหูฟังแก้วสัมผัสนะครับ ก็มอดตัวนี้ก็ ทำ เหมือนเลยทีเดียวเชียวนะครับ ครับ สตาร์ท CPR ครับ ก็ CPR ไปเรื่อยนะครับ อะไรครับ เป่าปากนะครับ <laughs> เป่าปากช่วยหายใจครับ นี่เป็นม็อดในเกมนะครับ ถ้าของจริงก็ไม่แนะนำให้เป่านะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ ครับ CPR ต่อครับ ตอนถึงที่เทศนะ มันจะมี สัญญาณชีพบอกนะครับ ว่าไม่มีชีพจรนะครับ ตอนนี้ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วครับ มันจะมีสัญญาณชีพบอกครับ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ ดู
Yeah, what's up? Yeah, what's up?
บอกนี้ครับ มี heart rate นะครับ หายใจ ออกซิเจนในกระแสเลือด แล้วก็ความดันนะ ครับอุณหภูมิ
Yeah, what's up? Well, I didn't take it.
โอเค คนเจ็บฟื้นแล้วนะครับ
I haven't been over in weeks.
เดิน ขึ้นรถพยาบาลเองนะครับ เรานำส่งโรงพยาบาลรักษาต่อนะครับ เกม ไอ้มอดตัวนี้มันบักๆหน่อยนะครับขาคนเจ็บโผล่มาจากรถ <laughs> เนี่ยครับขาคนเจ็บโผล่มาหน่อยหนึ่ง ถึงโรงพยาบาลแล้วครับ
Oh, yeah, look, I know I'm a few months late.
เหตุเต็มเลยครับรถพยาบาลจอดเต็มหน้าห้องฉุกเฉินเลย แล้วก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยครับ เจ็บเดินลงไปเอง โอเค เรียบร้อยครับนำส่งเรียบร้อย